สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมารีวิวสมุดสเก็ตของเรา นี่ก็จะเป็นสมุดสเก็ตของเรานะคะมาดูใกล้ๆกัน เริ่มจากหน้าแรกก่อนเดี๋ยวหันก่อน นี่หน้าแรกก็จะเป็นการบันทึกการเรียนของเรา ก็ถ้าคณิตเรียนไปแล้วภาษาไทยเรียนไปแล้ว
1นาทีนะคะ ได้1 นาที
นาฏศิลป์เอาไปแล้วอะไรประมาณนั้น อันนั้นก็เป็นนี่พี่แป้งแล้วก็เกมของเรา ความซวยในเกมนะคะ มี creeper ยืนอยู่ข้างหลัง ระเบิดตายค่ะ ก็เกม Final Freddy โดนชิก้า jump scare ใส่ ปีดการ์ดเลยนี่ แล้วก็ เอ้ย เราเพิ่งรู้ว่าเส้นเนี่ย เราควรที่จะแบบเนี่ยดัดแปลงให้เนี่ยหางมันโค้งขึ้นมาอย่างนี้ นะ แล้วก็มิกกี้เมาส์ก็เหมือนกัน มิกกี้เมาส์ก็เนี่ย ก็มือโค้ง แบบนี้ เส้นลวดอะไรอ่ะ ตั้งแต่เพิ่งเคยวาดนะ เพิ่งเคยวาดจะดูแบบ ตุ่นมาก แต่เริ่มพัฒนามาเรื่อยๆเนี่ย ก็เริ่มเนี่ย เริ่มสมส่วนขึ้นนะ งงเลยปะเนี่ย ช่างมันนะคะ ก็เนี่ย อันนี้เป็นอะไรนะ speed paint อันนี้คือแบบวาดเร็วๆนะคะ challenge ในตัวนี้ก็เป็น Among Us คือเราใช้สีที่ดูตลก แต่วาด แบบตั้งใจนะ ตั้งใจมันมั่วๆ เนี่ยเป็นแบบนี้มีลูกด้วย แล้วก็นี่ ถ้าใครยังไม่รู้จักคนนี้นะคะ ก็ไป search ดูนะคะ ใครยังไม่รู้จักนะคะ คนที่เสียไปแล้ว นี่แผนที่ไว้อย่างนี้กับถือกล้องนะคะ ถ้าใครจำไม่ได้ก็ตามใจ ต่อไป อันนี้ ก็แบบ เฮ้ย คือเราทำแอนิเมชันแล้วใช่ไหม แล้วก็เราก็ทำการเนี่ยวาดอย่างนี้เข้าไปเห็นไหม ไปอีกหน้านะคะการ์ตูนเมาส์กับการ์ตูนคิตตี้นะคะ นี่ก็เป็นคิตตี้อะแต่จะสูงกว่าและตัวดำค่ะ นี่ก็จะเป็นใส่นี่ชุดมัธยมเห็นไหม แล้วก็หลงป่าไปเจอตูนแคทอะไรประมาณนั้น แล้วก็นี้ก็ ตูนแคทเทสเฟรดดี้ หัน อันนี้หน่อย คุณตะกล้องคะหันมาค่ะ นี่ก็แบบนี้นะคะ อีกอันนึงก็เป็นรูปของ SCP 019 กับ SCP เอ้ยไม่ใช่ SCP 089 กับ SCP 987 นะคะ เป็นพ่อกับแม่ เนาะ คือเราจะดัดแปลงพ่อกับแม่ให้เป็น SCP นะคะ แม่อยู่ตรงตะกล้อง นี่ก็นะคะ คือจะเป็น story หน่อยๆแต่ก็ มีความแบบเส้นโค้งเส้นอะไรเนี่ยอยากสังเกตใช่ไหมคะตรงเอวเนี่ยตรงเอวอ่ะ เนี่ยเห็นไหมตรงเอวจะโค้ง เป็นระดับถ้าเปลี่ยนเป็น อะไรนะเป็นสี ดำขาวจะดูเหมือนแบบเหมือนระดับไม่ค่อยเยอะมากอะค่ะ นี่เป็นแม่คงคาแม่ธรณีนี่ก็มงกุฎพระแม่ธรณีนะคะ ก็มีอันนี้เป็นสุดกันบ้าน <laughs> เป็นการบ้านนะคะ นี่ก็นี่ไม่อยากให้ไป คือเราลง TikTok ด้วยไง ใครไปดูก็ไปดูได้นะคะ นี่ก็จะเป็นนี่เลย เป็นกนกนารีกับวัชรครุฑนะคะ คือในแอนิเมชันเราจะไม่ได้เสริมขนาดนี้นะในแอนิเมชันเราจะไม่ได้เสริมชฎาเสริม อะไรอย่างนี้นะเราจะทำแบบธรรมดาไปเลยแต่นี่ เราคิดว่าเสื้อ ทรงยังไม่ดีขึ้นก็เลยลองวาดแบบเป็นหน้าอกเข้าไปเนี่ยเอ้ยก็ดูเป็นผู้หญิงมากขึ้นนะ เนี่ยเป็นหน้าอกไปก็ มีความเป็นผู้หญิงมากขึ้น
เพลินค่ะจะหลับแล้ว
นี่ก็จะเป็นพญานาคตันตระนะคะพญานาคมันมีเกรดนี่ก็จะเป็น หนังสือการ์ตูน หัวตะกล้องค่ะ ไม่ต้องเห็นหน้าตะกล้องค่ะ
แต่กล้องจะหลับ
ใกล้หมดแล้วค่ะนี่เป็นการ์ตูน
หมดเวลาไปแล้ว
แง่เจอกันใหม่ EP หน้า